ตัวนี้เครื่องรีดแป้งนะครับตั้งบนโต๊ะนะครับเป็นรุ่นแบบตั้งบนโต๊ะ ต้องหาโต๊ะวางนะครับที่แข็งแรงพอนะครับ อันนี้เวลาเราเสียบปลั๊กแล้วไฟจะโชว์นะครับพร้อมใช้งานนะครับ อันดับแรกก็คือให้เรา ปรับความหนาบางนะครับก็คือโดยที่ขยับตัวนี้นะครับลูกกลิ้งจะขึ้นลงนะครับตามที่เรา ตั้งค่านะครับ ระหว่างการใช้งานอยู่จะขยับตัวนี้ไม่ได้นะครับ พอเราได้ค่าแล้ว เราก็มาสับแขนตรงนี้นะครับถ้าแขนอยู่ระดับประมาณนี้ก็คือจะปิดอยู่นะครับ ให้เรากดลง สายพานจะวิ่งจากขวาไปซ้ายนะครับถ้ากดแบบนี้นะครับ ถ้าเรายกแขนตรงนี้ขึ้น เครื่องจะหยุดทันทีนะครับตัวนี้จะเป็นตัว safety ให้เรานะครับ ซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าจะหยุดเลยก็คือให้สับคันโยกนะครับ กลับมา แต่ถ้าเรากดลงมาด้านนี้ สายพานจะวิ่งจากซ้ายไปขวานะครับ แขนก็จะหยุดเหมือนกันนะครับถ้าเรายกขึ้น แต่ถ้าเราต้องการหยุดเกิดอะไรฉุกเฉินให้เรากดปุ่มนี้นะครับ กดลงไปคือเครื่องจะหยุดทันทีไฟจะตัดเลยนะครับ ถ้าเราจะใช้ได้อีกทีให้เราบิดตามลูกศรนะครับแต่ว่าบิดนิดเดียว มันจะเด้งขึ้นมานะครับ แต่ถ้าเป็นการหยุดเครื่องก็คือให้กดคันโยกตัวนี้ ตัวนี้เวลาจะปรับ ระยะของสายพานนะครับถ้าสายพานขยับนะครับ ให้เรายกขึ้น นิดนึงนะครับ ยกขึ้นแล้วก็ ขยับผ้าได้นะครับดึงผ้าซ้ายขวาเอานะครับ มันก็จะหย่อนนะถ้าเรายกขึ้นผ้าจะหย่อน ก็สำคัญก็คือระวังน้ำนะครับ อย่าถึงกับฉีดน้ำนะครับใช้เช็ดเอาพอนะครับอันนี้ก็เอาไว้โรยแป้งได้นะครับ ให้แป้งหล่นลงมาแต่ว่าอาจจะต้องเจาะรูเพิ่ม ลูกกลิ้งก็เช็ดเอานะครับ ตัว ปรับระดับความหนาบางนะครับตัวนี้จะเป็นแค่ตัวเลขไกด์ไลน์นะครับ ยังไงเราต้องดูจากแป้งของจริงที่ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ